อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education พบกับรายการไม่รู้ไม่ได้นะ รายการที่ตอบโจทย์ปัญหาแบบเข้าใจง่ายทำได้ชัวร์
Howto แทรกข้อความที่ท้ายกระดาษให้เหมือนกันทุกหน้าใน Excel 1. เปิดหน้า Excel ที่เราต้องการจะใส่ท้ายกระดาษขึ้นมา 2. จากนั้นไปที่แทรกเลือกหัวกระดาษและท้ายกระดาษ 3. เลือกไปที่ท้ายกระดาษ 4. กรอกข้อความที่เราต้องการ 5. เมื่อเรียบร้อยแล้วให้คลิกที่ที่ว่างตรงไหนก็ได้ครับ สามารถเช็คดูว่าข้อความที่เราใส่ขึ้นทุกหน้าหรือไม่ โดยเข้าไปดูที่มุมมองพิมพ์ครับ